มีข่าวเรื่องงูกินหางเป็นเครื่องรางของขลัง เครื่องรางของขลังหอกอะไรอ่ะของขลังเยอะเหลือเกินในประเทศไทยเนี่ย กูว่าของขลังจริงๆขลังสติปัญญามึงขลังความฉลาดมึงไว้หมดอะนะปล่อยออกมาแต่ความโง่ปล่อยออกมาแต่ความปัญญาอ่อนปล่อยออกมาแต่ความไร้สาระเพ้อเจ้อ เนี่ยของขลังแท้จริงเลยขลังปัญญามึงไว้หมด ไม่เหลือความฉลาดไว้เลยไม่ปล่อยความฉลาดออกมาเลยเก็บไว้หมด ขังความฉลาดปล่อยออกมาแต่ความโง่ ขังหอกขังหอกขังหาขังเหวอะไรอ่ะ มึงเลิกเอาสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเครื่องรางของขลังกันสักทีก่อนหน้านี้ก็หมูเด้ง ปัญญาอ่อนขนาดปลุกเสกหมูเด้งนี่มาปัญญาอ่อนเอางูมาอีกแล้วเอางูมาไหว้เอางูมาบูชา เอางูแดกหางดูเงี้ยงูแดกตัวเอง เอางูกินตัวเองมาบูชางงมากมหัศจรรย์คนของขลังของจริงแต่ขลังแต่ไปความฉลาดเอาไว้ปล่อยแต่ความโง่วิ่งพลาดเลย เรื่องง่ายๆแค่นี้นะมันไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยพอเวลากูพูดเดี๋ยวก็ด่ากูอีกมันเป็นความเชื่อเขา อ่ะอยากจะเชื่อก็เชื่อไปกูก็ไม่ได้ว่าอะไรกูสอนคนที่มันไม่อยากจะเชื่อกูสอนคนที่มันพอมีปัญญาอยู่บ้างอยากจะเดินอ่อยความเชื่อปัญญาอ่อนแบบนี้กูก็สอนกลุ่มคนนี้มึงอยากจะเชื่อก็เชื่อกันไปกูไม่ได้สอนมึงไง กูสอนได้เฉพาะคนที่ฟังคนที่ไม่ฟังกูไม่สอน ดังนั้นมึงอย่ามามีสิทธิ์ในการมาสั่งสอนกูว่าอย่าไปสอนคนที่มันเป็นความเชื่อเขาไปด่าเขาไปบูลลี่เขากูไม่ได้บูลลี่กูพูดความจริง ความจริงคือสัตว์เดรัจฉานอวยพรมึงไม่ได้ ถ้าสัตว์เดรัจฉานอวยพรมึงได้มันจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหรอ ถ้าสัตว์เดรัจฉานมันเก่งจริงมันจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทำไมมันต้องมาเกิดเป็นคนสิ ทำไมมันไปเกิดเป็นงูล่ะ ขนาดตัวมึงเองเป็นคนยังทุกข์ขนาดนี้แล้วสัตว์เดรัจฉานจะไม่ทุกข์เหรอ แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นทุกขติไม่ใช่สุขติ ปัญญาก็ไม่มีเรียนหนังสือก็ไม่ได้หาเงินแดกเองก็ไม่มี ใช่หรือเปล่าใช้ชีวิตตามอำนาจในความพอใจตามสัญชาตญาณที่มีของตนแต่มึงดันไปกราบไหว้บูชาสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะมันประเสริฐกว่ามึงตรงไหนในตอบกูสิ งูกินหางตายซากตัวหนึ่งเนี่ยมันวิเศษวิโสกว่ามึงยังไงมันก็เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน แล้วจะมาให้กูด่า กูก็ด่าต่อเฉพาะคนที่อยากให้ด่าคนที่ไม่อยากให้ด่าก็เดินออกไปไม่ต้องฟัง ใครอยากจะปัญญาอ่อนเชื่อต่อไปงูกินหางก็เชิญเชื่อต่อไปเลยจ้า แต่กูสอนคนที่เขาไม่เชื่อกูสอนเขาที่เขาอยากจะเดินออกจากความเชื่อจากความเห็นแบบนี้กูก็สอนเขาให้เขาเดินออกกูสอนให้คนอยากฉลาดให้คนตื่นกูก็ต้องสอนเปรียบเทียบให้ฟังสิถ้ากูไม่เปรียบเทียบแล้วกูจะสอนมันยังไงล่ะ ในโรงเรียนเขาก็สอนเปรียบเทียบอันนี้เรียกว่าดีอันนี้เรียกว่าเลวดีแบบนี้ทำไปเลวแบบนี้อย่าไปทำถ้าไม่สอนเปรียบเทียบ แล้วมันจะสอนกันยังไงในโรงเรียนจะสอนกันยังไงต่อไปไหนพูดกับกูสิ เวลามึงจะสอนว่าอะไรดีอะไรเลวมึงจะสอนยังไง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอย่าไปทำนะเขาติดยาเสพติดการติดยาเสพติดชีวิตจะล่มจมชีวิตจะไม่ดีจะมีแต่เสียสูญเสียเงินเสียทอง เนี่ยตัวอย่างตัวแบบแบบนี้อย่าไปทำนะคนติดคุกติดตารางแบบนี้อย่าไปเลียนแบบเขานะให้ทำแบบนี้นะรักษาแบบนี้นะถ้ามึงไม่เปรียบเทียบให้มันเห็นภาพแล้วเขาจะเลิกทำในความเลวความเชื่อแบบนั้นได้ยังไง ใช่หรือเปล่า ดังนั้นมึงต้องมีสติสัมปชัญญะให้ดีอย่าไปกังวากังวลกับสิ่งใด อย่าไปมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกนี้มึงต้องมีสติสัมปชัญญะ ในการใช้ชีวิตต้องมีสติสัมปชัญญะในการดูว่าสิ่งใดควรไม่ควร สิ่งใดมีไม่มีสิ่งใดเป็นไม่เป็น ต้องพิจารณาตามหลักเหตุผลนะ